สวัสดีครับเพื่อนๆพัดลมแอร์รถผมไม่ทำงานครับ นะครับผมเปิดเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เนี่ย ลมไม่มีออกมาเลยครับ นิ่งสนิทเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองซ่อมกันดูครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะเช็คตัวพัดลมแอร์ก่อนนะครับว่ามันผิดปกติหรือเปล่านะครับ ถอดเอาตัวลิ้นชักออกมาครับ ดึงมันขึ้นครับ มันจะเป็นหูเกลียวอยู่แล้วก็ดึงมันออกมาเลยครับ ตัวนี้เป็นพัดลมแอร์นะครับ ผมจะลองเอามือเคาะดูนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับว่าตอนนี้ผมเปิดพัดลมที่เกียร์4ไว้ หลังจากผมเอามือเคาะแล้วเนี่ยดูซิว่า แอร์พัดลมมันจะทำงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเคาะดูนะครับ โห ผมเคาะไปทีเดียวลมมาเลยครับ แสดงว่าตัว มอเตอร์ของพัดลมแอร์เรามีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราลองถอดไปเช็คแล้วเดี๋ยวดูอาการเสียนะครับว่าเราจะซ่อมได้หรือเปล่า จะมีสกรูทั้งหมดอยู่4ตัวครับ1 2 3 4ตัวครับขันมันออกเลยครับ ตอนนี้ถอดสกรูออกมาทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับ ไปดึงมันออกมา มันจะเป็นหมุดล็อกไว้ครับ ตรงด้านล่างครับ เราจะเจอ น็อตทั้งหมดอยู่ เราจะเจอสกรูทั้งหมดอยู่ 1 2 3ตัวครับ ผมคิดว่า เราก็เป็นปลั๊กของตัวมอเตอร์ครับอันนี้เป็นปลั๊กตัวสายไฟมัน แล้วก็เป็นสายท่อครับ สายท่อนี้เราดึงออกได้ครับ มันจะลำบากนะครับเพราะว่ามุดถ่าย แล้วก็ปลั๊กดึงออกมาเลยครับ ดึงปลั๊กออกมาแล้วครับ ต่อไปเรามาขันสกรู1 2 3ตัวนี้ออกครับ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มุมกล้องมันค่อนข้างจะตั้งลำบากครับ สายท่อเนี่ยผมดึงออกมาแล้วนะครับ นี่ขันตัวที่1อันนี้ตัวที่2ครับลงไปแล้วครับต่อไปตัวที่3รู้สึกว่ามันจะ ขยับได้แล้วครับ โอเคครับหลุดออกมาแล้วครับ ตัวนี้ตัว พัดลมแล้วครับเดี๋ยวเราไปเช็คดูตัวมอเตอร์นะครับว่า มันมีสิ่งสกปรกหรือว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมเช็คดูแล้วเนี่ยข้อสงสัยอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวปลั๊กที่ต่อเข้าตัวนี้มันสกปรกมากเลยครับอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้ตัวกระแสไฟมันเดินไม่สะดวกนะครับตรงนี้ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับจุดแรกแล้วเดี๋ยวผมจะถอดตัว ใบพัดลมออกมานะครับประแจเบอร์8ครับขันออกมาแล้ว ขันออกนะครับตรงนี้ค่อยๆดึงขึ้นนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ มันมีแหวนอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับตรงนี้มันจะมีแหวนอยู่ดึงแรงเดี๋ยวบางทีมันกระเด็นหายไปนะครับ ทีนี้เราก็เจอตัวมอเตอร์นะครับสกปรกมากเลยครับ ตรงนี้ก็มีแต่ฝุ่นครับเดี๋ยวไหนๆถอดแล้วทำความสะอาดให้หมดเลยครับ ทีนี้ตัวมอเตอร์ ผมเห็นสกรูอยู่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวจะลองขันดูนะครับ จากนั้นใช้สกรูครับขันเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะใช้คีมดึงตัวมอเตอร์ออกมาครับ คีมผมใช้ได้ไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวลองดึงดูครับ ดึงออกมาแล้วครับ โอเคครับข้างในเราจะเจอตัวมอเตอร์ครับ มีแปรงถ่านอยู่2จุดครับผมจะใช้สเปรย์ ล้างหน้าคอนแทคนะครับ ฉีดพ่นเข้าไปเพื่อทำความสะอาดมัน ตรง2ด้านนี้ครับมันจะมีแปรงถ่านอยู่ครับ ด้านในมันจะมีสปริงครับตรงนี้ค่อยๆดึงออกมาครับ โอเคครับงัดออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นสปริง อีกด้านหนึ่งครับ ขนาดเท่ากันครับ ถ้าลองดึงเอาแปรงถ่านออกมาครับ แปรงถ่านยังอยู่เยอะครับ แต่ที่สังเกตดูด้านในเนี่ยมันสกปรกครับ มันถอดออกได้แค่ด้านเดียวครับ อีกด้านหนึ่งสายมันสั้นครับ ด้านนี้เอาออกไม่ได้ ใช้สเปรย์พ่นเข้าไปเลยครับ นี่ครับ สกปรกมากเลยครับ ตรงที่เป็นสวิตช์ผมก็พ่นมันด้วยนะครับ ทีนี้ตรงตัวทุ่นนะครับ ที่มันตัวแปรงถ่านมันแนบอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวคัตเตอร์บัตครับ ค่อยๆแหย่เข้าไปแล้วก็หมุนแก๊สมอเตอร์นะครับทำความสะอาดมันด้วยครับ ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่แปรงถ่านเราไปแนบตัวทุ่นนะครับ ถ้ามันสกปรกเนี่ย มันส่งผลให้มอเตอร์เราไม่หมุนนะครับ ตอนนี้ผมก็ หมุนแก๊สแล้วก็ ทำสะอาดไปครับ นี่ครับ สกปรกมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็ไป เอา สองชุดนี้ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เป่าลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็เอา ถังลมเป่ามันด้วยนะครับ เป่าให้มันแห้ง เดี๋ยวเราประกอบกันครับ แปรงถ่านเข้าไปเลยครับ จากนั้นใส่ตัวสปริงเข้าไปครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยครับ ทีนี้ใส่เนี่ย ตรงนี้มันจะ มีปลั๊ก มันจะมีร่องสำหรับปลั๊กอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ให้ตรงร่องครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ โอเคครับ นั่นแหละครับ ทีนี้ตอนที่เพื่อนๆถอดครับ ถ้าเพื่อนๆดึงออกเหมือนผมแล้วเนี่ย มันดึงออกยากเนี่ย แนะนำให้ใช้ค้อนยางนะครับ ทุบไล่บริเวณนี้ก่อนครับ ทุบๆๆมันนิดหน่อยครับ เพื่อให้มันคลายตัวเราจะได้ดึงออกง่ายๆครับ ขันสกรูเข้าไปเลยครับ ตรงนี้มันจะมีแหวนรองอยู่นะครับใส่เข้าไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดสวิตช์กุญแจรถครับ แล้วเดี๋ยวลอง อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ สับสวิตช์แอร์นะครับ ดูว่ามอเตอร์มันหมุนหรือเปล่านะ โอเคนะครับนี่ผมสับสวิตช์แล้ว ตอนนี้มอเตอร์ก็หมุนแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอาการเดินเนี่ยมันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะครับถ้ามันกลับมาอีกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวมอเตอร์ชุดนี้แล้วนะครับ เกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เกียร์ 4ครับ ลมแรงมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันครับการประกอบนะผมจะดึงปลั๊กออกก่อนนะ มันจะมีเขี้ยวอยู่ครับกดมันลงนะครับ เขี้ยวตัวนี้ครับกดมันลง กดนะครับ กดมันนิดนึงครับเราก็จะดึงขึ้นได้ง่ายๆครับ ใส่เข้าไปเลยครับตรงนี้มันจะมีท่ออยู่ครับใส่ เข้าไปก่อนก็ได้ครับท่อใส่ทีหลังก็ได้ครับ ใส่ตรงตำแหน่ง โอเคครับสายก็เสียบไว้เหมือนเดิม ส่วนปลั๊กก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้สกรูก็แน่นเหมือนเดิมแล้วครับ ไล่อีกทีหนึ่ง โอเค ใส่ตัว body เข้าไปครับ แบบนี้ครับ มันจะมีหมุดอยู่นะครับเราก็ใส่ให้ตรงหมุดนะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะแน่นเหมือนเดิมครับขันสกรูเข้าไปเลยครับ โอเคครับหันเข้าไปแล้วจากนั้นก็ตัว ลิ้นชักนะครับ ก็เราใส่ตรงหูนี่เข้าไปก่อนนะครับ เข้าไปก่อนนะแล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ย มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบมันอีกรอบนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ เปิดแอร์ดู นี่ลมมาแล้วครับ จากตอนแรกที่เราหมุนแล้วลมไม่มานะครับ ยังมาอยู่ครับ โอเคครับอาจจะพอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ